ถึงบ้านน้องแล้วจ้ะอ้ายนั่งก่อน บ้านน้องก็มีส่ำเท่าที่เห็นนั่นล่ะบ้านหลังบ่ใหญ่ดอก สิ่งอำนวยความสะดวกก็บ่มี ที่จริงน้องก็บ่กล้าพาอ้ายมาด้วยซ้ำ
บ่แม่นหยังดอก อย่าคิดหลาย ถึงบ้านน้องสิเป็นจั่งใด อ้ายก็รับได้เสมอ
ขอบคุณเด้ออ้าย อ้ายจำได้บ่ที่น้องเว้าหยังให้ฟัง
เรื่องนั้นบ่ต้องกังวลดอก ถึงน้องสิมีลูกติด อ้ายก็รับได้ อ้ายรักน้องเด้อ
ขอบคุณเด้ออ้ายที่รับผู้หญิงมือสองแบบน้องได้
ต่อไปนี้
โอ้ยอย่าเฮ็ด
อ้ายสิดูแลน้องเอง
เปา เปา เปามานี่ มานี่
สวัสดีครับแม่
หวัดดีลุงเขาแม่ลูก
อ๋อลุงสวัสดีครับ
เอ่อ อย่าเอิ้นลุงสา มันเบิ่งห่างเหิน เอิ้นพ่อซะลูก
อ๋อพ่อสวัสดีครับ
หวัดดีครับ มานั่งข้างพ่อจ้ะลูกมา
ครับผม
โอ้ย คือสิดีเว้ย ป๊าด ลูกชายคนเดียวของพ่อ
<laughs> อ้าย เปาบ่แม่นลูกชายคนเดียว เปาเป็นลูกชายคนแรกของสามีคนแรกของน้อง <laughs> ที่ฮักกันตอน ป สี่ ได้หมอนี้มาก็ตอน ป หก
ฮะ ปหกน้องมีรอบเดือนแล้วบ่
<laughs> พอดีฮอร์โมนน้องมันเติบโตไว แต่ว่าตอนมหนึ่งเขาก็เริ่มเปลี่ยนไป เขาเตะบอลแอกสาวไปวันๆแล้วเขาก็ถิ่มน้อง
ตอนนั้นก็มีแต่แม่ใหญ่ที่ดูแลผม
อ้ายฮับได้อยู่บ่
อ้ายรับได้ แค่น้องกับลูกชายคนเดียวอ้ายเลี้ยงได้
ไผนี่แม่
หวัดดีแม่ลูก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่อานนท์ลูกคนที่สองกับสามีคนที่สองของน้อง
ฮะ ลูกชายน้องสองคนนี่ คนละพ่อบ่
แม่นค่ะอ้าย มื้อนั้นน้องไปทำบุญเลยได้พบรัก ก็เลยได้เป็นอานนท์มานี่ล่ะ อยู่ใต้ร่มโพธิ์โพธิสัตว์
อย่าบอกได้ว่าน้อง
<laughs> บ่แม่นน้องพบรักกับมือกีตาร์ในรถแห่ <laughs> แต่เขาก็ถิ่มน้องไป
โอ้ บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
อ้ายรับได้อยู่บ่
อ้ายรับได้เสมออิหยังที่เป็นนำของน้องอะ อานนท์มา มานั่งข้างๆพ่อนี่
ไปลูกไป
พ่อสิให้เงินไปซื้อขนม ลูกสองคนนี้อ้ายก็สิรักคือลูกของอ้ายนั่นล่ะ
แม่น้ำมีมอัดแค่หน้าเสร็จแล้วเด้อน้ำมีมสิไปเล่นบ้านแล้วเด้อ
ฮะ แม่
อือหือนี่ล่ะลูกคนที่สามของสามีคนที่สามของน้อง น้ำทีม มาไหว้ก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อื้อหือ
ฮะ สามีคนที่สาม
พอดีมื้อนั้นน้องไปดูบอลมัธยมบราซิล กัปตันทีมเขาเตะบอลอัดหน้าน้องน้องก็หงายหลัง เขาก็มาสวนน้องขึ้น แล้วน้องก็พอดรักกันในคืนนั้นเลย แต่หลังจากนั้นหนึ่งเดือนผ่านไป เขาก็เปลี่ยนไป เขามักสาวเท็ดดี้ เขาบ่มักคนกรีดยางคือน้อง
โอ้
อายแล้วได้อยู่บ่
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังอ้ายรับได้คือเก่าหั้นล่ะอ้ายรักน้อง มานั่งนำพ่อมาลูกมา
แม่อย่าให้
ลูกสงสารแม่บ่
แม่เอาน้องกินนมก่อนนะเสียงดังแล้ว
อะฮะ
แม่น้องหิวนมแล้วแม่ยายบอกว่าบ่เอาอีกเด้อคนที่หกเมื่อยแล้ว
เอ้ยอึไปบอกแม่ใหญ่เด้อบ่ทันแล้วล่ะลูก คนที่หกมาแล้ว
ฮะ คนที่หก
แม่นกะกับอ้ายนั่นล่ะน้องเจน้อยน้องคาดว่าน่าจะเป็นผู้หญิงอ้ายรับได้อยู่บ่ อ้ายรับได้อยู่บ่
พ่อ
พ่อ
อ้ายรับได้ แต่อ้ายขออย่างหนึ่งได้บ่ ให้อ้ายเป็นคนสุดท้ายของน้องได้บ่ ถ้าแม่นเรามีเรื่องบ่เข้าใจกันก็ค่อยเว้าค่อยจา ค่อยปรับความเข้าใจกันเนาะ
จ้า น้องสิมีอ้ายคนเดียว น้องสิบ่ฮักไผอีกแล้ว สัญญา
อืม นี่โรงเรียนใกล้สิเปิดเทอมแล้ว ป่ะพ่อสิพาไปซื้อชุดนักเรียน เดี๋ยวพ่อสิซื้อสเกิร์ตสตาร์ให้นำเด้อ
เฮ้
พ่อผมขอหุ่นยนต์ตัวหนึ่งน้ำเด้อ
ได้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 พ่อหนูขอลิปสติกด้วยค่ะ
ได้ได้พ่อสิซื้อมาทุกคนเลยป่ะ
เฮ้
อ้ายอ้ายเขาว่าเจจูเนียร์ในท้องนี่บ่แม่นแค่คนเดียวเด้เขาว่าเป็นแฝด
ฮะ
เฮ้
เจ็ดคน รถมันขึ้นมาสิพ่อแล้วเนาะ
อุ้ยพ่อแท้ละพ่อ
บ่พ่อกับอัดกันเอาอ้าย
ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ